สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเจเอกแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราก็ออกกำลังกายกันแล้ว ครั้งนี้ก็ออกกำลังกายเช่นเดิมค่ะ แต่ว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงอะไรนะ แล้วเป็นการออกกำลังกายแบบไหนเอ่ย เด็กๆอยากรู้หรือยังคะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายกันแล้ว ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
มาเถิดมา มาเถิดมา ใช้เวลาว่างให้สนุก ใช้เวลาว่างให้สบาย มาเถิดมา มาออกกำลังกาย เพื่อร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ก้มและเงยศีรษะ ตามจังหวะเตรียมตัว ไปหนึ่งและสองและสามและสี่หนึ่งและสองและสามและสี่ ยกหัวไหล่พร้อมพร้อมกันนะเตรียมตัว ไปหนึ่งและสองและสามและสี่หนึ่งและสองและสามและสี่ ชูมือขึ้นให้เหนือศีรษะปรบมือพร้อมกันนะฟังจังหวะดีๆเตรียมตัว ไปหนึ่งและสองและสามและสี่หนึ่งและสองและสามและสี่
อ้าว ตอนนี้ลุกขึ้นยืน ท่าต่อไปเป็นการใช้ขา
พร้อมแล้วเรามายืดแข้งยืดขาตามจังหวะ ยกเข่าซ้ายยกเข่าขวา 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 ยกเข่าซ้ายยกเข่าขวา
อ้าว ตอนนี้ยกเข่าแล้ว เตะขาไปแรงๆเลยนะครับ เตรียมตัว ไป
ยกเข่าซ้ายแล้วเตะ ยกเข่าขวาแล้วเตะ ยกเข่าซ้ายแล้วเตะ ยกเข่าขวาแล้วเตะ ยืดแข้งยืดขา ทุกส่วนของร่างกายมาออกกำลังกายเพื่อร่างกายของเรา